โอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TSI Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมไม่ได้จะมาแนะนำแนวทางในการ เล่นเกม Summoner War แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปเพื่อเปิดหินมโนกันนะครับเพื่อนๆ ก็บอกก่อนเลยว่าหินมโนรอบนี้ตัวที่ผมอยากได้นะครับ มีแค่ตัวเดียวเลยคือตัว จักรไฟนะครับ ซึ่ง ผมแนะนำในการเปิด scroll หรือหินมโนอย่างนี้ก่อนนะครับ คือสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆดอง scroll นะครับ พวก scroll ส้มหรือว่า scroll ธาตุ100 200ใบอะไรอย่างเนี้ย คือผมแนะนำว่าเพื่อนๆเก็บได้สัก10ใบ20ใบเนี่ยก็เปิดได้แล้วนะครับ เพราะว่า เราสามารถใช้ มอน3ดาวมากินเพื่ออัพ monster ขึ้น6ดาวได้เร็วขึ้น แล้วก็ถ้าเราเปิดได้4ดาว5ดาวเนี่ยเราก็จะมีตัวปั้นนะครับ ยิ่งถ้าได้4ดาว top เนี่ยเราก็จะสามารถ ทำให้ ID มันเติบโตได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แต่ว่าแสงมืดอันนี้เป็นส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะดองหรือไม่ดองนะครับ ส่วนตัวผมเคยดองไปโหลหนึ่งนะ แสงมืดแล้วก็เปิดมาได้36ดาวล้วนครับ ก็ หัวอุ่นกันไปนะฮะสำหรับแสงมืด แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดองไว้อีกนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับสำหรับครั้งหน้าเนาะ โอเคสำหรับในส่วนของหินมโนนะ ผมแนะนำว่าอย่าไปเปิดเล่นหมดนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วเปิดเล่นนะครับ ผมเชียร์ให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆเก็บค่อยๆดอง แล้วก็เปิดหาตัวที่เพื่อนๆอยากได้กันนะ ในส่วนของผู้เล่นใหม่เนี่ยตัว4ดาวตัวแรกที่ผมแนะนำแล้วก็มันเป็น top tier เลยนะครับ คือผมแนะนำเป็นตัวโจ๊กลมนะ คือโจ๊กลมเนี่ย ดีมากๆในเรื่องของการลงดันลงหอจนไปถึงการตี arena guild war ได้หมดเลยนะครับ rune ก็คืออยู่ที่เราจะสามารถฟาร์มแล้วก็ใส่มันได้นะครับ คือโจ๊กลมมันสามารถทำให้เราฟาร์ม golem ได้เร็วมากๆเนาะแล้วก็ทำรอบได้เร็วขึ้นทำให้เรามีความสามารถมีศักยภาพในการหา rune ได้เยอะขึ้นนะครับ ตัวต่อมาอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ บางคนก็ทำผัวน้ำอาจจะหาผัวน้ำเพื่อไปใช้ในการไต่หอ hard นะครับ หรือว่าจะเป็นในตระกูลพวกจักรบูมพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าจักรบูมผมก็จะแนะนำเป็นพวกจักรน้ำจักรไฟเนี่ยดีมาก แล้วก็บูมน้ำเนี่ยดีนะครับ ส่วนตัวจักรลมเนี่ยมันจะเก่งในเรื่องของมังกร3หัวเนาะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้จะมาลั่นสกอร์กันอย่างเดียวเลยนะ เปิดหินมโนตัวที่ผมต้องการมีตัวเดียวเท่านั้นนะครับ จักรไฟ ถ้าได้ก็จะหยุดนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็เปิดให้หมดเลยเนาะ โอเค ลุย ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ ลุยยาวๆเลยนะ โอ้ Magic Knight ลมผมเสียดายมากเลย ไม่น่ารีบแลกกิจกรรมฟิวชั่นมาเลยนะครับ เพิ่งแลกมาเมื่อวานเองเนาะ ก็ ลืมผมลืมดูหินมโนด้วยแหละ ว่ามันมี Magic Knight ลมไม่งั้นจะได้เก็บไว้แลก เผื่อฟุกเปิดได้ โอเคครับ ก็ผมเคย ดองมาเพื่อเปิดโจ๊กลมเพื่อเปิด จากน้ำเนาะมันก็ยังได้อยู่นะครับ ผัวน้ำก็ดองไว้ได้นะแต่ว่าบูมน้ำยังไม่ได้เพราะว่า รอบที่มีบูมน้ำมันผมจะได้เป็นจินน้ำไปแทนนะ รอบนี้ก็ไม่หวังอะไรมากครับถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ได้กลิ่นเค็มๆนะผมว่า <laughs> ขอจักไฟตัวเดียวเพื่อน สงสัยแนวนี้จะไม่ค่อยดี ย้ายแป๊บ เรื่องย้ายแนวย้ายแท่นอะไรพวกนี้เพื่อนมัน ดวงล้วนๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะ เหลืออีก10ครั้งนะครับ โอ้โหเค็ม เค็มปีด ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าหินมโนเนาะเพื่อน คือเราก็เล่นสบายๆนะอย่าไปหัวร้อนมันได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เก็บใหม่ได้เนาะ ตัวที่มีแล้วก็ใช้ได้ครับ เปล่าครับพูดให้กำลังใจตัวเองจริงๆก็คือเกลือ สุดยอดเลย38ใบนะผมจะลองดูว่าผมจะซื้อกิลได้อีกไหมนะ อ่ะโอเคได้รอบหนึ่ง อ่ะรอบสุดท้ายแล้วครับ หมดเกลี้ยง มาเถอะ เข็มปิด โอเคครับก็ เพื่อนๆที่ดองแล้วก็เปิดแล้วไม่ได้ตัวที่ต้องการนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับจะไปซีเรียสมันเนาะสักวันเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ